ตัวท็อปเข้าใหม่อีกหนึ่งคันแล้วนี่คะสำหรับพี่พี่ เอฟ ซี น้องนุชขาใครมองหารถเก๋งซีดานสุดหรูมาพร้อมความหรูหราสไตล์ผู้บริหารค่ะ แนะนำเลย Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลย มากับบอดี้สีขาวมุกเนี่ยค่ะปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียงแค่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สภาพตัวรถไม่มีช้ำเลย รถเพิ่งรับเข้าร้านมา สวยกริบเดิมเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการด้วยเนี่ยค่ะสำหรับใครมองหาอยู่นะคะวันนี้นุชมีนำเสนอให้อีกหนึ่งคัน ใครที่สนใจคันนี้บอกเลยว่าอย่าพลาดในคลิปเต็มค่ะ เดี๋ยวนุชจะพาชมรายละเอียดรอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบอดี้โครงสร้างเนี่ยค่ะว่าเดิมแท้แค่ไหนไปรับชมกันต่อ ในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยค่ะในช่องนุชรถมือสองกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้บอกได้เลยว่านำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆ รถพรีเมียม รถหรูหรานะคะเป็นเก๋งซีดานที่มาพร้อมออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะใครตามหาอยู่บอกเลยอย่าพลาดในคลิปเต็ม Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะมาในปี สองพันยี่สิบ เลยกับบอดี้สีขาวมุก ที่หลายๆคนตามหากันเยอะมาก วันนี้นุชจัดมาให้ดูอีกหนึ่งคันแล้วเนี่ยรถเพิ่งรับเข้าร้านมา นี่คือสภาพแรกเข้าต้องบอกเลยว่าเนียบมากคันนี้นะคะ นุชคัดมาให้แล้วค่ะ พี่ๆขาคันนี้สวยการันตีโครงสร้างมาให้เลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนนะคะทางเรามีการันตี รับประกันให้เลยเรื่องโครงสร้างบอดี้ต่างๆ เดิมโรงงานรอบคัน ปี สองพันยี่สิบ นะคะกับไมล์วิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งแสนต้นๆ เท่านั้นคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมาก กับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้นะคะ ราคาดีและเรทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยรายละเอียดคันนี้มีอะไรน่าใช้งานกันบ้างเนี่ยคะโครงสร้างเดิมแท้แค่ไหนฝากพี่กดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบด้วย ดูคลิปจบแล้วสนใจรีบโทรหานุชได้เลยนะคะมาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันก่อนสำหรับตัวนี้นะคะด้านหน้าบอกเลยว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะอยู่สภาพสวยกริบแบบนี้นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวรถมีมาให้ถึง สอง จุดกันเลยนะคะแล้วก็เหลี่ยมสันต่างๆ ของตัวรถอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยรอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีริ้วรอยรักยิ้มนะคะสวยกริบเดิมแบบนี้ สีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะสีขาวมุกเดิมโรงงานค่ะคุณพี่ และในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะอยู่สภาพเดิมโรงงานอีกเช่นเดียวกันค่ะคุณพี่ค่ะได้แม็กขอบ สิบเจ็ด มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ดอกยางคันนี้นะคะได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นเลยเดี๋ยวก่อนปล่อยรถดูแลดอกยางให้ใหม่ค่ะคุณพี่คะรับไปเลยปี สอง พันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เลยสำหรับตัวดอกยางนะคะเดี๋ยวดูแลให้ และในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะเป็นระบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะคะแล้วก็โลโก้ต่างๆตัวไฮบริดอยู่สภาพที่สมบูรณ์ไม่มีหลุดไปไหนเลยนะคะแล้วก็กระจกรอบคันนะได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าอีกด้วยนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการค่ะคุณพี่ขาข้อดีเลยนะคะเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานคุณพี่ได้ไปคือคุ้มค่าแน่นอนเหลี่ยมสันด้านข้างสีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีริ้วรอยรักยิ้มเลยสภาพเนียบมากๆเลยใครมองหาเก๋งซีดานสุดหรูพร้อมออปชั่นจัดเต็มนะคะและพร้อม ความพรีเมียมนะคะคันนี้มีมาให้ครบเลยว่าจะเป็นออปชั่นเอ่ยนะคะหรือว่าภายในดีไซน์สวยหรูนะคันนี้มีมาให้ครบและประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ สองจุดห้า ไฮบริดอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลลิตรเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบใช้รถอยู่แล้วเนี่ยอยากได้ความประหยัดอยากได้ออปชั่นจัดเต็มนะคะความพรีเมียมในตัว เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้บอกเลยคุ้มแน่นอนมือเปิดเป็นสีโครเมียมค่ะกระจกรอบคัน part เดิมโตโยต้าแล้วเรียบร้อยนะคะเปิดเข้ามาภายในคุมโทนด้วยสีดำค่ะคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วนะคะตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดกันเลยนะคะคอนโซลกลางมาพร้อมลายไม้สีเงินที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยนะคะบอกเลยว่าภายในดูสปอร์ตดูหรูมากๆคุณพี่มาพร้อมจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังนะคะเชื่อมต่อในส่วนของ Navi ระบบนำทางมีมาให้แล้วเรียบร้อย Air Auto Wireless Charge เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction โอ้โหคือออปชั่นไม่ต้องพูดถึงค่ะจัดเต็มมาให้แล้วนะคะคอนโซลหน้าสวยกริปเดิมแบบนี้ค่ะไม่มีริ้วรอยช้ำกันเลยนะคะซอกประตูค่ะหัวน็อตเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมๆคุณพี่ หัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานนะไม่มีร่องรอยการแกะไขแผงประตูด้านข้างสวยกริปเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะน็อตเมคอาร์คแต่ละจุดเดิมๆโรงงานอีกด้วยนะคะท่านไหนมองหาอยู่นะคะ Camry มือสองนะวันนี้นุชจัดมาให้ดูเลย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะเสาบีนะคะน็อตเดิมโรงงานค่ะคุณพี่ขานะคะสติกเกอร์มอกต่างๆติดตั้งจากโรงงานมีให้เห็นแล้วแผ่นเพจนะคะวันเดือนปีผลิตสามารถเช็คตัวเครื่องตัวถังได้เลยนะคะกับตัวแผ่นเพจตัวนี้นะคะนี่ตรงแน่นอนนะคะแล้วก็โครงสร้างต่างๆนะคะภายในถือว่าเนียบมากเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีที่เซฟเบาะมาให้แล้วนะคะภายในหลังคามีหลังคาสลูปมาให้สวยๆแบบนี้เลยคุณพี่โอ้โหนี่คือแบบรถมือสองนะคะแต่บอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงค่ะคันนี้นะคะใครที่จะไปดูป้ายแดงล้านกว่านะมาหานุชก่อนที่บริษัทเพชรยนต์ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทดูสภาพรถได้เลยนะคะสวยกริปแบบนี้คุณพี่คะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์โทรด้านล่างและในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะกว้างขวางนั่งสบายไม่มีแออัดมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วอีกด้วยค่ะคันนี้เบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยย่นเลยเบาะหนังเดิมๆสวยๆแบบนี้แล้ว ซอกประตูเมกอาร์คนะคะตัวน็อตเห็นได้ชัดเลยนะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนนะคะ เดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นี่นะคะแผงประตูด้านข้างค่ะ สมบูรณ์เดิมโรงงานมีม่านด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้นะคะ แล้วก็เหลี่ยมสันต่างๆ ตัวสีไม่มีผิดเพี้ยนเดิมกริบแบบนี้โป่งซุ้มล้อไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะคะและในส่วนของรายละเอียดไฟท้ายด้านหลังนะคะก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะมาพร้อมในส่วนของตัวกันชนด้านหลังติดตั้งเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง สี่ จุดกันเลยนะคะแล้วก็โลโก้ต่างๆ อยู่สภาพเดิม ไฟท้ายไม่มีริ้วรอยแตกร้าวอีกด้วยนะคะคันนี้สมบูรณ์มากๆ สนใจนะคะรีบติดต่อมาได้เลยคุณพี่ค่ะคันนี้เพิ่งรับเข้าร้านมาปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะกับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ไม่ใช้งานคันนี้นะคะเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นค่ะ สนใจเรียบเพิ่มเติมนะคะรีบติดต่อเข้ามาได้เลย เพราะสเปคนี้นะคะบอกเลยว่านานๆจะมีรับเข้ามาทีนะคะสำหรับรุ่นนี้และในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะโอ้โหบอกเลย กว้างขวางมากนี่นะคะแถมยังมีช่องหน้าต่างเล็กๆนะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยยื่นมือออกมาหยิบของโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องลงจากรถเลยคันนี้เขาอำนวยความสะดวกมาให้แล้วหรูหรามากๆเลยห้องผู้โดยสารนะคะกว้างๆนะเก็บสัมภาระได้จุกๆกันเลยพี่ๆค่ะและอุปกรณ์ด้านล่างมีมาให้ครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงนะคะหรือว่าจะเป็นยางอะไหล่นะคะมีมาให้ครบช่วงล่างนะด้านหลังตัวรถนี่นะคะรอยซิลิโคนต่างๆเมคอาร์คต่างๆอยู่สภาพเดิมโรงงานโครงสร้างเดิมนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะยางอะไหล่มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคุณพี่ภายในโครงสร้างนะคะอยู่สภาพเนียนกริบคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะการันตีให้เลยนะคะสำหรับใครที่ซื้อรถออกไปแล้วตรวจสอบเจอเรายินดีคืนเงินให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะใครที่ซื้อนุชในคลิปนี้รับไปเลยค่ะนะคะประกันช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปีพร้อมน้ำมันเต็มถังวันออกรถด้วยสนใจเรียบเพิ่มเติมคันไหนรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดนะคะนี่โป่งซุ้มล้อนะเหลี่ยมสันนะคะกริปเลยแม็กไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมานะคะสภาพเนียนในส่วนของไกลกระจกรอบคันก็ยังได้เป็น part เดิมแล้วเรียบร้อยนะคะจากโตโยต้าภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางแอร์ตอนหลังมีมาให้สภาพสวยนะคะแล้วก็ซอกประตู เมกอาร์คตัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลยคุณพี่คะไม่มีริ้วรอยช้ำกันเลยนะแผงประตูด้านข้างสวยกริบเดิมม่านหลังมีมาให้แล้วเพิ่มเติมนะคันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอน Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวท็อปเลยคันนี้นะคะหลังคาสลูปสีขาวมุกสีหายากด้วยออปชั่นจัดเต็มกับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสนใจเรียบเพิ่มเติมนะคะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยเนี่ยที่เบอร์โทรด้านล่างคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนคุณพี่ภายในสวยเนียนกริบเลยนะคะเสาบีทั้งสองข้างนะคะน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะนี่น็อตเดิมโรงงานสติกเกอร์ต่างๆนะคะมีติดตั้งมาให้เห็นจากโรงงานแล้วเรียบร้อยภายในหรูหรานะคะดูพรีเมียมมากๆนะคะอ่ะ เดี๋ยวมารับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะภายในห้องผู้โดยสารนิดนึงนะคะว่า คันนี้มีออปชันอะไรมาบ้างนะคุณพี่นี่นะคะเรือนไมล์บอกเลยว่าเรือนไมล์แท้แน่นอนนะเรือนไมล์แท้โรงงานนะคะแล้วก็ คู่มือการใช้งานต่างๆ มีมาให้คันนี้นะคะ ได้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ นี่เป็นรถหน่วยงานเลยนะคะ มาจากบริษัทแห่งหนึ่งคุณพี่ขาคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถหน่วยงานเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งาน ไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบหก กิโลนะคะคันนี้คือไมล์แท้โรงงานเลย มีในส่วนของตัวคู่มือการใช้งานมาให้เพิ่มเติมแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะซองนะใส่เครื่องมือยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลย ค่อนข้างใหม่กริบเลยคันนี้นะคะ ใครได้ไปสวยคุ้มแน่นอนคุณพี่ สนใจนะคะรีบกันรีบกันเลยคุณพี่รถเพิ่งรับเข้าร้านมาอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ นี่คือยังไม่ได้เก็บงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคันนี้ต้องบอกเลยนะมาพร้อมจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อในส่วนของ Navi ระบบนำทางได้ด้วยนะคะ แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียด Air Auto มีมาให้แล้วค่ะคุณพี่ขาแอร์นี่เย็นมากเลยนะ แล้วก็ Wireless Charge นะคะมีมาให้เหมือนกันนี่ Wireless Charge คือ ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายมีมาให้แล้วรุ่นนี้นะคะ เกียร์ออโต้หมวดต่างๆ มีมาให้หมวด Eco หมวดสปอร์ตนะคะมีมาให้ครบเกียร์ถุงแบบนี้รอๆนะคะ ที่ปรับแอร์เบาะทั้งสองข้างมีให้ด้วยรุ่นนี้นะคะ แล้วก็พิงแขนหรูๆนะคะ คอนโซลกลางมาพร้อมเป็นตัวลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะแล้วก็คอนโซลหน้านี่นะคะ อยู่สภาพเนียนกริบเลย หลังคาสลูปนะคะเปิดปิดใช้งานได้ปกติแน่นอนค่ะคุณพี่ขาคันนี้ภายในสวยออปชั่นจัดเต็มกับราคาที่หายจากป้ายแดงไปเกือบครึ่งเลยนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ คุณพี่ขาหายไปหลายแสนแน่นอน คุ้มค่าแน่นอนคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid Premium ค่ะ คุณพี่ขาคันนี้สีขาวมุกสวยๆเลย สีหายากสีพิเศษด้วยปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเลย คุณพี่ขาดูจากสภาพตัวรถได้เลย นี่ยังไม่ได้เก็บงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะวันนี้มารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเก็บทำสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะเพราะฉะนั้นใครมองหา Camry มือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ รีบกันเข้ามาเลยคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะณวันนี้วันที่ สิบ นะคะ ยังไม่ติดจองนะ รีบโทรหาหนูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้เนี่ยว่าสภาพยังอยู่สมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบใช้สลับกับตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ และต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพภายในหน้าห้องเครื่องคือใหม่กริบมาก ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องโครงสร้างต่างๆ อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ และตัวนี้นะคะยังให้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีด้วยนะคะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลลิตรกันเลย เพราะฉะนั้นใครมองหารถประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานอยู่ มาพร้อมออปชั่นจัดเต็มนะคะหรูหรา และมาพร้อมกับความสปอร์ตอยู่ในตัวนะคะคันนี้เลย สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวท็อปเลยคุณพี่ปี สองพันยี่สิบ ด้วยคันนี้นะคะ ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเเก้าพัน บาทนะคะสนใจรีบติดต่อหาหนูได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ เอฟ ซี นะคะดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วย สนใจรุ่นไหนนะคะก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะอยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถกับเซลล์นุชนะคะก็สามารถนะคะโทรมาได้เลยนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่มีส่งรถสไลด์อีกด้วยนะคะสนใจคันไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ